พม่ามันเริ่มตั้งข้อกับประเทศไทย นี่กูเพิ่งรู้นี่ว่าเรายืมหมูพม่าหายใจ ประเทศไทยภูมิใจนักภูมิใจหนา ว่าไม่เป็นขี้ข้าใคร เป็นไทยเราไม่เป็นทาสเพื่อน แต่มาไม่แปลงคนนี้ ไม่เป็นทาสพรือ อันถ้าพม่าไม่ส่งก๊าซธรรมชาติให้ ไทยก็ได้ฉิบหาย อย่าตาดงเอ้ย บ้านนี้เมืองนี้ จริงเออ ปัญหามีมากประเทศไทยเรา มึงแลประเทศที่เป็นขี้ข้าต่างชาติก็พัฒนาไปครัน สิงคโปร์ก็ดี มาเลเซียก็ดี นำหน้าเราแล้ว อย่าว่าแต่สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนามก็นำหน้าไทยแล้ว จริงเออ ภาษาอังกฤษไทยเราติดอันดับบ๊วยเพื่อน คือสุดท้ายเพื่อน เด็กใหญ่รู้ภาษาอังกฤษ จริงเออ เพราะเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นให้พวกนี้มาก่อน พวกนี้พวกน้อย ไอ้พวกฝรั่งเศส อังกฤษ นี่ถ้าเป็นเมืองขึ้นก็มั่ง เด็กบ้านเราก็ได้พูดภาษาอังกฤษ มึงแหลงพันนั้นก็ไม่ได้เด้อ มันมีข้อดีข้อเสีย อ๋อ ไม่ กูแลแล้วข้อเสียมากกว่า นี่ถ้าย้อนประวัติศาสตร์ได้ กูก็ให้ประเทศไทยเป็นขี้ข้าเพื่อนเสียมั่ง จริงเออ ได้ลาบๆ ไม่ต้องเที่ยวมัว ประเทศชาติบ้านเพื่อนก็ไม่แค่ว่ามีเสือแดงเสือเหลือง ไม่ใช่ก็เที่ยวมัวเที่ยวรบกันอยู่พันนี้ นี่บ้านเราเมืองนี้เห็นไหม ไม่ใช่ก้าวพ้นคนคนเดียวเตี้ย กูอย่าแหลง คืนนี้ออกอากาศเดียวนะ ไฟต้องขึ้นศาลมากกว่าไปขึ้นไปเอาตังค์ ค่าถ่ายทำ VCD เห็นไหม มัว จริงเออ แหลงยาก เพราะบ้านนี้เมืองนี้เรากูแลมหนัก เพราะว่าแผ่นซีดีนี้ต่อไปก็ต้องออกไปทางเคเบิลทีวี ต้องออกไปทางสถานีวิทยุช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์นครศรีธรรมราช เราก็ไม่อยากจะฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่แลแล้วหนักใจ นักการเมืองเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วไอ้หนุ่ย แล้วเป็นอะไร เป็นนักโกงเมือง เป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราถือพรหมวิหารสี่เหมือนท่านช้อยวัดภูเขาดินว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พอนั่งสภาอยู่ทำเนียบมึงแลเปลี่ยนปลามปน เปลี่ยนเป็นอะไรไอ้เท่ง เปลี่ยนจากพรหมวิหารสี่เป็นพรหมวินาศสี พรหมวินาศสีคืออะไรวะ กูไม่เคยได้ยิน อย่าว่าแต่มึง หนูผู้ใหญ่โสภณ ชุติมาศนำไหว้พระทุกวันยังไม่รู้เลย ว่าพรหมวินาศสีคืออะไร แต่กูไปถามไอ้น้องรงคนขับรถท่านช้อยแล้ว ไอ้น้องรงมันบอกกู บอกมึงว่าพรือ ว่าพรหมวินาศสีก็พวกนักการเมืองชั้นเลว หนึ่ง บ้าอำนาจ สอง ฉ้อราษฎร์บังหลวง สาม หลอกลวงลูกน้อง สี่ ยกย่องคนเลว นี่พรหมวินาศสี แล้วบ้านเมืองเรามีแต่ตายกับตาย มึงเห็นไหม ตอนนี้สินค้าต่างๆ ขึ้นหมด ตัง 200 ไปหลาดเดินหน้าสองทีสูญ ไม่จะได้ไรหลบกลับบ้าน จนกันทุกหลังคาเรือนแล้ว นี่จนๆ พันนี้ สมมุติว่ามึงไปหลาดท่ายางนี่ มึงไปถึงพบตังค์สักล้านนี่ มึงอีทำไอ้ไหร
ไอ้ไหรก็เท่ง กูได้ยินไม่ค่อยถนัด
ว่าจนๆ พันนี้นี่ มึงไปถึงหลาดท่ายาง สมมุติว่ามึงพบตังค์ล้าน มึงทำพรือ
กูอันพบตังค์ล้านถือว่าคล่องครันนี่ สิ่งแรกที่กูอยากจะทำอยากจะสร้างนั่นก็คือบ้าน เพราะที่อยู่ทุกวันนี้ไม่รู้ของที่ร้างว่าคอกหมูเขา สร้างแต่สัก 500,000 พรือ ไหนๆ ก็ได้มาตั้งล้าน 500,000 ก็พอได้อยู่แล้วกูว่า เหลือ 500,000 นู้ก็ควักธนาคารกินดอก ไม่ต้องกินดอกเลย อย่ามากันคล่องพบแล้วก็จำได้แล้ว แล้วขึ้นบ้านใหม่จะเลยนี่ บ้านเสร็จแล้วขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ เออ กับข้าวกับปลาจัดมาเต็มที่ มึงกินเลย งานนี้ โอ้ กับข้าวขนาดงานศพพระมึงเลย กับข้าวเหมือนกับงานแต่งงาน มีครบเม็ด มึงเลยทุกอย่างเลย แล้วกูชอบไอ้ไรโจร ไอ้น้ำบูดูอันนะ จริง โอ้ ข้าวยำก็มี น้ำบูดูก็ยัง ผัดหมี่ก็มี แกงต้ม แกงจืด แกงผัด สารพัดแกง แล้วงานจัด 19 คืนมึงเลย